ญ
ใครว่าหนูวะลูก โอ้โห
เฟอร์บี้ขอกินหน่อยค่ะ
ไม่ได้เชิญ ไม่ได้เชิญ ไม่ได้แขกรับเชิญเนาะ
โอ้โหโอ้โหดูมองดูมอง
โอ้โห โอ้โห เจอเตี๋ยวว่าอ๋อเตี๋ยวมาอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้แขกรับเชิญนะ ไม่ได้แขกรับเชิญ
โอ้โห
โอ้โห
ไป
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะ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 
โอ้ยดู
อ่ะบอกไม่ได้แขกรับเชิญนะเอา
ขยับใหญ่เลย
โอ้โหโอ้โห
อืม
โอ้โหจ้าจ้าจ้าโอ้โหโอ้โห
อืม หนูเป็นลูกคนสุดท้องค่ะ
โอ้โห ดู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 เอาใจเตี้ยเอาใจเตี้ยเออเอาใจเตี้ยดูทำดูเท้ามันรู้ดูทำดูมันอ๋อ
หนูเป็นลูกคนสุดท้องค่ะ โอ้ โห
อ๋อ
โอ้หอม
โอ้โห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 น่ารักจังเลยอะเฟอ